สวัสดีครับวันนี้ผมบอยสงขลาก็มา สัมภาษณ์พี่เป็ดวรวุฒินะครับมาสัมภาษณ์ที่ร้านของพี่ต๋องสาราแดงนะครับก็ขอบคุณพี่ต๋องด้วยนะครับที่เอื้ออำนวยสถานที่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่เป็ดประวัติเป็นอย่างไรนะครับตามผมมาเลยครับอ่ะครับก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอ่าเป็ดวรวุฒิพุทโธนะครับอดีตนักแข่งนะครับ
สำหรับวรวุฒิพุทโธนะครับที่ไล่นิพนธ์แสงสว่างนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ศักดิ์ศรีก็เรียกว่าอดีตแชมป์เหมือนกันนะครับ
ที่เพื่อนๆเรารู้จักหลายๆคนก็ Yamaha เจ อาร์
ครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป detail เรื่องรถแข่งในสนาม
ครับ
ถามพี่เป็ดนิดนึง ตอนเด็กๆเนี่ย เริ่มชอบมอไซค์เริ่มชอบความเร็วตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
คือจริงๆผมอ่ะ
อืม
ปั่นจักรยานชอบจักรยานก่อนแล้วก็ตอนนั้นตอนนั้น
ครับ บีเอ็มเอ็กซ์ หรือเปล่าครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
อ่า
คือตอนนั้นไม่มีรถของตัวเอง
ครับ
คืออยู่ที่โรงเรียนในร้อยจปร
ครับผม
เป็นบ้านพักข้าราชการก็มี
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆลูกนายทหารบ้างหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นน่ะก็เขามีจักรยานเราก็แบบโอ้โหอยากปั่นอยากอะไรเงี้ย
ครับ จักรยานอ่ะ อยากปั่น
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตรงที่เขาดินเขามี อ่าปั่นแล้วก็ขึ้นไปปั่นแล้วไปแตะแรมได้เงินได้อะไรเงี้ย
ก็เริ่มเริ่มที่จะชอบความเร็วละ
ใช่เป็นความฝันเลยว่าครั้งหนึ่งเราต้อง
อืม
โหต้องมีจักรยานแล้วขึ้นไปแตะบนนั้นให้ได้
เหมือนเหมือนผมตอนเด็กๆแหละตอนนั้น บี เอ็ม เอ็กซ์
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นโทษที
ตอนนั้นน่าจะประมาณแปดเก้าขวบ
ก็ปห้าปหกแหละ
อ่า
บี เอ็ม เอ็กซ์ ดัง
อ่านั่นแหละกำลังครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็ มาเริ่มที่จะเปลี่ยนมาแล้วมาเป็นมอไซค์
มอไซค์
ยังไงเอ่ย
ก็มอไซค์เนี่ยก็อ่าที่บ้านเนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่
ครับ
ที่นี่นะครับซึ่งซึ่งเป็นญาติพี่น้อง ของปู่ย่าอย่างเงี้ยก็
พี่เป็ดเป็นคนดั้งเดิมจากจังหวัดอะไรโทษทีครับ
ผมกรุงเทพครับ
กทมเลยอ่าครับ
ครับเกิด ที่อ่าโรงพยาบาลพญาไทเลย
ครับพี่เป็ด
ครับผมก็
อ่า
ชื่นชอบมอไซค์ในที่นี้มันก็ก็หมายถึงว่าตอนที่ผมมาอยู่ที่เนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มโตหน่อยแล้วมหนึ่ง
มหนึ่งยุคประมาณช่วงยุคเก้าสิบนะ
อ่ามหนึ่งแล้วก็
อ่าครับครับอืม
เห็นเขาขี่มอไซค์กันเราก็แบบว่าเฮ้ย
สะดุดตารุ่นไหนวันนั้นที่แบบ
อยากตอนนั้นชอบ อาร์ เอส มากเลยครับ
อาร์ เอส อ่าครับ Yamaha
อาร์ เอส โอ้โหแบบ
อ่า
ชอบมากนะครับชอบ
ที่ท่อมันเหมือน อาร์ซี
อ่าท่ออ่าใช่ท่อเรียบๆอาร์เอสแล้วเขาแต่งโหลดกันโอ้โหแบบ
ไม่ตรงๆอ่าใช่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 ครับ มันดูเท่อะ
รุ่นพี่ๆเขาขี่กันแบบ
ครับ อืม
แม่งต้องมีให้ได้ต้อง
ต้องมีให้ได้
ต้องเท่ให้ได้ตอนนี้แบบก็ยังขี่ยังขี่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่รถเกียร์นะครับ
อ่าครับพี่เป็ดครับ ครับ ครับผมอ่าครับ
เออ ก็ ชอบมาแล้วก็ไปโรงเรียน
อืม
ไปโรงเรียนเนี่ยก็เห็นพี่รุ่นพี่ๆเขาขี่รถมาโรงเรียนกัน
เขาขี่กันมันเท่ตอนนั้นรถชาย
ใช่
อ่ากระเทยรถกระเทยยังไม่ได้ฮิตอ่ะตอนนั้นครับถูกไหมครับ
ยังไม่มีแค่เบลเบลแปดสิบ
มีแค่เบลมีแค่เบลสปรินเตอร์ ใช่ไหมครับ
อ่าสปรินอ่าอ่าสปรินเนี่ยมาที่หลังสปรินเตอร์มาที่หลังแต่คือ
อ่า มาที่หลังอีก ครับ
เบลแปดสิบเนี่ย ที่ตอนนั้นที่ไพโรจน์สังบริบุตรเป็นคน
เบล อ่าเบลแปดสิบผมเคยใช้อยู่ที่บ้านของพ่อ
อ่าแล้วก็เขาแต่ง
แต่งสวย
พวกพวกวัยรุ่นที่เขาอยู่มสามมสี่เขาขี่มาแล้วแบบโหแม่งโคตรเท่เลย
ครับ อืม เราก็ดูแบบโอ้โหเท่
โหเท่มากแล้วก็แบบ
แต่แต่ยังยังก็ไม่ยังมีไม่มีโอกาสครอบครอง
ยังเพราะว่าผมยังเด็กไงมหนึ่งอยู่มหนึ่ง
ครับ ยังเด็กมหนึ่ง ครับ
ที่บ้านเขาก็ไม่สนับสนุน
อืม
คือที่บ้านเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นแบบ
ก็คือไม่สนับสนุนอยากให้เราเป็นข้าราชการ
ส่วนใหญ่ ใช่ครับผมเนี่ยโดนบล็อกตัวไว้แล้วว่า
อ๋อ <laughs> ครับ
มึงต้องจบมสามให้ได้
ต้องจบมสาม
ขอสขอสทบรอมึงอยู่อะไรเงี้ย
สอบเพื่อเป็นทหารกับตำรวจ
อ่า ใช่แต่
อ่าครับ
นั่นแหละเพราะที่บ้านก็คุณปู่ก็เป็นอดีตตำรวจแล้วก็ย้ายมาเป็นทหารอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบในบ้าน
ก็เลยก็เลยเราก็เลยชอบมอไซค์
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนเลยจุดเปลี่ยนของพี่เป็ดที่ได้มาขับรถตรงนั้นเลยเออจุดเปลี่ยนมันมันมันเริ่มยังไง
จุด อ่าจุดเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าเรียนหนังสือเนี่ย
อ่าเรียนหนังสืออยู่
เพื่อนก็มีรถอยู่คันหนึ่งเราก็ไปแอบขี่แอบอะไรเฮ้ย
รุ่นไหนครับพี่เป็ด
อ่าเป็นเขาเรียกอะไร Honda สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
จำไม่ได้ว่าน่าจะเป็น C หรืออะไรสักอย่าง
อ่าสี่แปดสิบสี่ร้อยอะไรยุคนั้นแหละครับเข้าใจครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็มันก็เอารถพ่อมันมาเราก็แบบเฮ้ยเอ๋กูขี่มั่งเนี่ยบอก
ครับ ครับ
เออได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือก็เราขี่ขี่ตกที่โรงเรียนมันจะเป็นแบบเหมือนถนนคูอ่าเป็นลูกรัง
คูน้ำ อ่า ลูกหลังลูกหลังยุคนั้น
ก็แบบไม่เด็กอะไม่รู้อะก็บิดแบบ
เด็ก <laughs> ไม่
ขวางไปขวางมา
แต่ว่าแต่ว่าก็ปั่นจักรยานไปละ
เป็นปั่นจักรยานเป็น
อ่ามีมีพื้นฐานละครับ
ครับแต่ว่าเรื่องเข้าเกียร์เข้าอะไรเรายังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วเป็นไงบ้างจับครั้งแรก
จับครั้งแรกก็ลงไปอยู่ในริมโดงข้างๆบิดป้ามาก็ไม่ได้เข้าเกียร์มันก็
<laughs> ไม่รู้ว่าเบรกตรงไหนยิ่งตกใจก็ยิ่งบิด
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยก็คือเห็นมึงขี่ได้ก็ขี่ได้เราทรงตัวได้นี่
ทรงตัวได้แล้วมีความหลับจำไหมว่าเอ้ยเจ็บไม่เอาแล้วหรือว่าจับต่อขี่ต่ออีก
อ่าก็ประมาณนั้น คือไอ้ความหลับจำอ่ะ
ไม่มีละ
มันเข็ดแต่มันไม่เข็ดแต่นี้ว่าเกรงใจเพื่อน
มันไม่เข็ด อ๋อ
ว่ารถเพื่อนเดี๋ยวเอากลับไปบ้านเดี๋ยว
หรือไม่ยุคนั้นมันมูลค่ามันค่อนข้างจะเยอะยุคนั้นครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วเราทำรถเพื่อนล้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เคยบอกใครเลยนะ
อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าเมื่อก่อนมอไซค์วินกำลังกำลังฮอตเลย
ครับพี่เป็ด
กำลังแบบนู่นนี่นั่นเราก็ไปนั่งตามมอไซค์วินอ่ะเฮ้ยเป็ดขี่ให้หน่อยเด้อะไรเงี้ยเราก็โอ้โหนี่กูได้ขี่
อ่า ครับ
ไอ เอส เว้ย
ไอ เอสโอ้โห
กูได้ขี่สปรินเตอร์เว้ยกูได้ขี่โอ้โหรถรถแบบเท่ๆทั้งนั้นเลยรถแบบ
รถเท่ๆตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเหมือนยามาฮ่ากับซูเขาเขาเป็นเจ้าตลาด
ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
อ่าโนวาคือโนวาโนวานี่ยัง
เสื้อยืนนี้มามาหลังแล้ว
สี่เกียร์
สี่เกียร์
ครับมาหลังมาหลังสปรินเตอร์
นิดนึง
นิดเดียวอ่าครับก็เลยก็เลยก็เรียกอะไรได้ไปขับขี่หลายหลายหลายรุ่น
นิดเดียวนิดเดียวสี่เกียร์ ชอบความเร็วแล้ว
ชอบความเร็วแล้วแล้วก็แบบว่าได้ขี่รถมีคาร์ทได้แบบ
อ่า
ซ้อมเวลากลับมาที่วินเงี้ยเวลาออกไปหลายๆคันเงี้ย
ชอบ
สี่ห้าคันเงี้ยเอ้ยถ้าใครกลับมาวินก่อนก็จะได้เป็นคิวคิวแรกใช่ไหม
ถูกถูก คิวคิวหนึ่งคิวหนึ่ง
อ่าเราก็แบบว่าโอ้ยเด็กเว้ยพอส่งเสร็จก็เปลี้ยวฟ้าบแล้วก็โอ้ยบิดสะพงสะพานนี่กระโดดแบบคือพูดง่ายๆว่ารุ่นพี่ๆเขาก็แบบว่า
แปลดเลยอ่า
สอนด้วย
สอนอ่าครับ
ว่าเออมึงอย่างนี้นะมึงต้องมึงโดดมึงต้องอย่างนี้มึงต้องอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า ก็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 ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการรักความเร็ว
ใช่
ครับพี่เป็ดแล้วทีนี้ก็จุดเริ่มต้นของการแข่งรถละ
ครับ
รู้จักน้าแต๋วได้ไงครับ
ก็ มีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่แต๋วซึ่งเป็นช่างเหมือนกันเขาก็เห็นแวว
อืม ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งใจแม่งถึงเว้ยอะไรเงี้ยเขาก็เขาเขาเรียนช่างอุดกับพี่แต๋ว
ครับ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับแกแล้วก็เขาก็เห็นเราเวลาเขาไปขี่รถเล่นอะไรเงี้ยเราก็ไป
ครับ อืม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าผมก็เลยถามว่าพี่
ครับ
ผมอยากขี่รถแข่งครับ
ครับ
อยากอยากอยากเท่อยากขี่รถแข่ง
แล้วจริงไหมที่ว่า เราใส่ชุดนักเรียนแล้วไปเกาะใต้ต้นมะม่วงแล้วไปดูร้านเขาอันนี้ที่ที่น้าแต๋วบอกผมมานะ
จริง ครับจริงครับจริงครับอันนั้น
แล้วตอนนั้นตอนนั้นได้ได้รู้จักกับน้าแต๋วก่อนไหมหรือว่าเห็นเป็นร้านแต่งรถแล้วไปเกาะเลย
ไม่รู้จัก
ไปเกาะรั้วดูเลย
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักพี่แต๋วเลยแต่ว่า
ครับ
รู้ว่าในหมู่ในหมู่บ้านเนี่ยแม่งมีรถมีร้านที่แบบว่าแต่งรถแรงๆเมื่อก่อนจะมีสองร้าน
ร้านเนี้ยทำรถ ครับ
มีร้านพี่แต๋วกับร้านพี่หลงมอเตอร์สปอร์ต
สองร้านอยู่ติดกัน
อ่าแต่แต่พี่หลงพี่หลงอ่ะพี่หลงมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยก็คือคนสาแดง
ทำซูซูกิ
ใช่เมื่อก่อนก็ทำคาวงคาวาทำหมดแรงหมด
ครับ ครับ
อ่าก็ก็ก็มีอยู่สองร้าน
แล้วทำไมเลือกที่จะไปไปที่น้าแต๋ว
ก็พี่พัดเขาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
อ่าเป็นเพื่อนกัน ก็เลยได้ได้ไปที่บ้านแกแล้วก็ได้ไปเห็นแกแล้วแบบเหมือนเข้าไปเราไปที่แรกเราเหมือนเข้าไปในแบบโหคลังแสงที่แม่งแบบมีอานุภาพอ่ะ
อืม ครับ ตอนนั้นตอนนั้นเราก็ยังเรียนอยู่
เรียนอยู่เรียนอยู่แล้วไปไปเห็นรถทางตรงจอดอยู่เงี้ย
อ่าอ่า แบบ
หรือหรือแต่โครงแล้วแบบมีแต่ถังมีแต่อะไรเงี้ย
ยุคยุคนั้นที่น้าแต๋วทำอะรถอะไรครับ
มัน
วี อาร์ไหมี
ม เดี๋ยวก่อนนะ วี อาร์ตอนที่ผมไปเด็กๆอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะมีพวก อ่าใช่ วี อาร์ อาร์ จี วี วิมีหลายรุ่น
โอ้โหตอนนั้นตอนนั้นก็คือมีแต่ทางตรงแรงๆทั้งนั้น
มีมีแบบว่าแกทำในบ้านไงแล้วก็แกแบบว่า
ครับ
เขาเรียกอะไรคนที่แบบ ชื่นชอบแกแล้วก็ทำรถเนี่ยแกก็เอามาทำเต็มที่อย่างเงี้ยทำแบบโอเพ่นเต็มที่อย่างเงี้ย
อืมครับ โอเพนเลย
ทำคันหนึ่งสี่ห้าหมื่นสมัยก่อนสี่หมื่น
ก็ทองบาทละสามสี่พันแต่ว่าสามพันกว่าแต่ทำ
สามพันแปดสี่ อ่า
ทำรถแต่งรถคันละสี่ห้าหมื่น
โหเจ้าของร้าน
อืม
ถ่ายรูปหรือว่าผม ผมว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่เล่นรถเนี่ยคนที่มีสตังค์เนี่ยคือแบบโอ้โหรถเขาจะแบบว่าล้ออากอนนู่นนี่นั่นคือมาจอดโอ้โหแบบ
ครับ ครับ ช่วงนั้นเนาะโอ้โหช่วงนั้นแรงๆแล้วนะ
เห็นแล้วมันแบบโอ้โหแม่งแบบ
แล้วแล้วจีบนานไหมเนี่ยจีบจีบน้าแต๋วจนกว่าน้าแต๋วจะใจอ่อนให้เราขี่เนี่ยเออ
คือ คือก็ช่วยกัน
ไปทำอะไรก่อนไปจีบยังไงก่อน
ช่วย ก็แบบว่าเอ้ย
ตะล่อมตะล่อมยังไงเอ่ย
อาตะล่อมก็ไปบ้านแกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
อ่า
ไปกับพี่พัฒนั่นแหละแล้วก็พี่พัฒแกก็เหมือนแบบไปอ่ะไปเว้ยเดี๋ยวไปขอโอกาสอีกสักครั้งเว้ยตอนนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ไปไปมามาแกก็เหมือนแบบ อยากจะใจอ่อนแหละว่า
ใจอ่อนอ่าครับ
ใจอ่อนว่าเฮ้ย จากที่เขาพูดว่า มึงกลับไปเรียนหนังสือ
อ่าน้าแต๋วเคยบอกผมแล้ว
ตัวเออเหมือนแบบอะไรตัวมึงเท่าลูกหมาอะไรเงี้ยคือแบบ
<laughs> ครับตัวเล็ก
คือเขาเขากลัวเราเอารถไม่อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รับโอกาสจากแกเมื่อก่อนเนี้ย มันจะมีลูกน้องพี่ออสชื่อพี่กุ้งมั้งเขาขี่ทางตรงอยู่ว่าตอนนี้เซียนทางตรงเลย
ครับ ครับ
แข่งเดิมพันนครปฐมเนี่ยไม่มีใครแบบเขาเป็นลูกศิษย์พี่ออสเลยพี่ออสนี่ขี่ทางตรงโหดมาก
ทางตรงอย่างเดียวเลยครับอืม
ใช่แบบว่าแข่งเดิมพันอย่างเดียว เขาบอกว่า อ่าพี่กุ้งเนี่ยเขาจะมาขี่รถสนาม
ครับ
ใจแม่งถึง
ครับ
พี่แต๋วเขาก็เหมือนกับพนันกับพี่ออสนะว่า
อืม
กูก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวให้เป็ดขี่ถ้ามันชนะ อ่าถ้ามันชนะไอ้กุ้งได้นะ
ครับ
เดี๋ยวแบบเออเขาเขาเขาคุยกันเล่นๆเดิมพันเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรกันนี่แหละแต่ว่าเราอ่ะเขามาบอกเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโหแม่ง
เป็นตัวขี่เลย อ๋อ ครับ
เอาเว้ย
เอาชอบเลย
เป็นเป็นโอกาสเป็นโอกาสแล้วอะไรเงี้ยแล้วแกก็
อ่า ครับ
รู้สึกว่าจะทำรถแล้วก็เหมือนไม่ได้รถแรงอะไรมากหรอกแล้วก็ไปขี่กับพี่กุ้งเนี่ย
ขีด ก็เพราะเพราะว่ามันแรงมากไม่ได้เพราะว่าเราก็เพิ่งเพิ่งที่จะขับครับ
ใช่ใช่แต่ว่าผมเคยไปดูแข่งไปดูสนามเขาแข่งกันอะไรเงี้ยก็
อืม หลังถนนใช่ไหม
อ่าคือในสนามก่อนแต่ว่าไอ้หลังถนนเนี่ยก็คือได้รับโอกาสจากตรงนั้นก่อน
ตรงนั้นก่อน
อ่าเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ไปแข่งนะ
ครับ ครับ
คือสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไปขี่เขาก็เลย
ครับ
ทำรถทางตรงแล้วบอกว่าเอางี้เดี๋ยวมึงไป test รถให้พี่หน่อย
ครับ ครับ
โหก็ดีใจเลยว่า test อะไรอย่างงี้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น วี อาร์
วี อาร์ ใช่ใช่ครับ
วีอาร์ใช่ครับ วี อาร์ ก็เป็นรถเพื่อนผมเองอะรถไอ้ชัย
วี อาร์ ที่น้าแต๋วทำ
ครับที่น้าแต๋วทำนี่แหละครับแล้วก็ให้ผมไป
อืม
test ว่าเดี๋ยวจะมีแข่งไป test รถให้หน่อย
เทส ตอนนั้น
ตอนนั้น
นอนเป็นยัง โดดนอนเป็น
เป็นแล้ว
เฮ้ย พี่เป็ด
เป็นแล้วผมไปซ้อมทุกวัน
วิทยายุทธ
คือพูดง่ายๆผมเอารถมอเตอร์ไซค์ใครออกไปเนี่ยขากลับถ้าไม่มีใครเนี่ยผมแอบนอนทุกคันทุกรถเจอเรียบๆเนี่ยเป็นนอน
พร้อมแล้ว นอน นอน
นอนลุกไม่ได้มั่งนอนเลยมั่งแต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคือแบบซ้อมจากช้าๆไปเฮ้ยอ๋อแม่งนอนแม่งเข้าเกียร์อะไรอย่างงี้
นอน เออ ไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ใช่ ก็ก็เข้าเกียร์มือแล้วก็โดดโดดนอนเป็นแล้ว
อ่าเป็นแล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบแรงๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าไอ้รถแรงๆอ่ะเคยขี่ทีนี้ว่ามันเหมือน
อ่า ครับ อืม
มันเหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าสมองมัน
ครับ
คือมันเชื่อมกันเองอะมันแบบเฮ้ยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือแบบ
อืม
เราก็ เออ มันเป็นโอกาสที่เหมือนแบบว่าโหเฮียสิ่งที่ที่เรา ที่เราอยากอยากทำอ่ะเออมันก็เลยตั้งใจมาก
อยากทำแล้วก็ทีนี้ เพราะว่าได้ทำเอาเอาตรงจุดได้ทำแล้วทีนี้ไฟท์สำคัญสำคัญเลย
ครับ อ่า
จริงไหมที่น้าแต๋วพูดกับผมว่า สิบครั้งเนี่ยพี่เป็ดชนะประมาณเจ็ดครั้งหรือเกิน
เกินครับ
ในสิบเนี่ยชนะเกิน
เกินครับ
ชนะจนจนไม่มีใครอยากแข่งด้วย
คือ เอางี้
ครับ
แทบจะทุกครั้งนะ
อืม
แต่ว่า ไอ้แข่งแข่งกับรถคันเก่าเนี่ยหมายถึงว่า แข่งกับอีกร้านนึงเนี่ย
ครับ
ผม test เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะรู้เลยว่างี้งี้งี้ ห้าหกเดินไม่เดินเตะลงสะพานแล้วถึงเตะหกเพิ่มสเตอร์อะไรสเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วแข่ง ร้านหนึ่งอะประมาณสองครั้ง
ครับ
สองครั้ง
ครับ
เพราะผมผมคือผมชนะผมชนะขาดไม่ได้ผมต้องเก็บไว้กิน
แบบว่ากักไว้
สมมุติ อ่าแข่งแข่งเนี่ยผมจะรู้ตัวไม่รู้อะไรเพราะผมแบบ
อ่า ครับ
คือคือสมองมันคิดเองว่าเฮ้ย
ทีนี้
หลียังไงหลีดูดมาก่อนดูมาก่อนเออแบบว่าแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยปิดไฟแข่งแล้วก็แข่งสามโลนะ
อ่าย้ายฉีก ครับ อืม อุ้ยแล้ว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 จริงไหมที่น้าเตี๋ยวบอกว่า จังหวะแข่งเนี่ยมีบางทีพี่เป็ดโดดนอนแทรกสิบล้อไปเลย
จริงครับ
คือแบบหมายถึงว่าโดดนอน
คือมันนอนมาแล้ว
ทางไปสิบล้อไปเลย
คือมันคือมันมาแล้วเกียร์เกียร์ห้าแล้ว
อืม เกียร์ห้าแล้ว
เกียร์ห้าจะเตะหกแล้ว คือพูดง่ายๆว่าเหลี่ยมที่เรามาเนี่ยรถคู่แข่ง
ครับ
มันก็อยู่ข้างกันอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราต้องกินห้าหก
อ่า
อืม
เกียร์ห้าเกียร์หกเราเดินนะเรารู้อยู่แล้วทีนี้ว่าอุปสรรคก็คือสิบล้อกับไอ้รถกระบะมันอยู่อย่างเงี้ย
เดินเกียร์ห้าหกแล้ว อืม
คือไหลทางมันมีแค่เมตรเดียว
ครับ
ทีนี้ว่าผมอยู่ระหว่าง
กลาง
ผมอยู่ระหว่างตรงกลางเขาอยู่ขวาเขาไปไหลทางได้แต่รถมันเหลื่อมกันมาผมจะไปอย่างนี้เขาไม่ได้อ่า
อ่า ไม่ได้ตามไม่ได้ ก็เลยก็เลยแทรกกลางสิบล้อไป
ผมต้องก็ก็คือตัดสินใจเลยว่า
ครับ
ผมก็เห็นช่องอ่ะคือแบบว่าไม่รู้ว่าช่องมันมันมันก็ไม่ได้แบบแปะกันอย่างนี้ไงมันเหมือนแบบว่า
เห็นช่องอ่ะ อืม อ่ะครับ
เหลื่อมหน่อยแต่ว่าแม่ง เฉียดมากอ่ะก็คือนอนนอนผ่านไปเลยแต่
อืม
คิดแล้วว่าคือจริงๆตอนไปขี่รถทางตรงเนี่ย คิดเลยว่าเคยยังเคยพูดกับพี่แต๋วเลยว่าพี่ แข่งเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ว่าให้พอซื้อโรง
ครับ
ไม่เดือดร้อนที่บ้านผมพูดจริงๆให้ตายเลย
เออเออเหรอ
ผมพูดเลยเพราะว่าผมปลูกฝังมาว่า
ครับ เออ
เฮ้ยเป็นทหารมึงต้องออกไปรบเดี๋ยวมึงตายมันก็
อ๋อ
อะไรอย่างนี้อย่างนี้คือเราเราก็คือคือเราก็ไม่รู้ว่าความตายมันเป็นยังไงก็คือเหมือนหลับหลับไปแล้วก็ฝันไปหรือว่าไงก็คิดว่า ถ้าขี่รถก็ต้องขี่ให้แรงๆไปเลยมันจะได้ปั๊บทีเดียวไปเลยให้มันหลับหรือว่าไม่ใช่ไปล้มโอ้โหเคยล้มเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่
อ่าก็คือ
แต่ก็ไม่เคยพลาด
ไม่ไม่เคยพลาด
ช่วงนั้น
แต่เกือบ
ช่วงนั้นรถที่แข่งกับพี่เป็ดเนี่ยเป็นเป็นรถ
อ่า
ยี่ห้ออะไรบ้างของเราอะขี่ วี อาร์แล้ว
อ่าเป็นเคอาร์
อืม มีมี เค อาร์
เค อาร์ กับ ที แซด อาร์ แล้ว
ที แซด อาร์ ก็มา
วี อาร์ ก็ด้วยกันก็มี
วี อาร์ ด้วยกันก็มี
อาร์ จี วี ก็มี
อาร์ จี วี ต้นต้นจัดจริงไหม
โอ้โหทิ้งหลับเลย
ต้น
ออกตัวไว้เนี่ย นึกว่า นึกว่าโดนแล้ว
ที่ที่เขาเรียกว่า อ่า
จรวดทางเรียบนะ
อาจรวดทางเรียบฉายาคือต้นเนี่ย
คือคือ ใช่ครับ V เนี่ย
อืม
V เนี่ยเอาง่ายๆโลแรกเนี่ยไม่ต้องไปตาม
ไม่ต้องตาม
คือถ้าท้อก็ยกเลย
เพราะว่ามันมันของแต่ว่าพอปลายปลายเขาเป็นอาจจะเสื้อเสื้อเขาเป็นลม
ท้าย
ท้าย
ท้ายไม่ค่อยคือเอาง่ายๆถ้าคนไล่ไม่เก่งท้ายแม่ง
อืม ครับ
เหมือนนั่งรอเหมือนยืนรอ
อ่า
ไปหมดแล้วใช่ไหมห้ากูมาหกมาแล้วเดินแล้ว
อ๋อเราเดินอ่ะ
โอ้เส้นชัยอยู่นู่น
ก็เหมือนที่น้าเตี๋ยวบอกว่าเรากินไปกินหน้าอกตลอด
ขนมอะ ท้าย ท้ายเดินรถพี่แต๋วเนี่ย
ท้ายเดินตลอดอ่า
คือต้องเอาให้อยู่นะ
ครับ
เมื่อก่อนนอนไม่นอนเนี่ย แขนอยู่เงี้ยโหรถแม่งสาย
อืม ทีนี้ก็เมื่อกี้เราก็คุยเรื่อง ทางตรงไปแล้วไอ้นั่นคือจุดเริ่มต้นของพี่เป็ด
ครับ จุดเริ่มต้นครับ
เรื่อง circuit ดีกว่า
ครับ
ทางโค้ง เป็นไงครับจุดเริ่มต้น